ฟ้าหัวยุงแฮง ทุกคนสิเดินทางไปส่งตุกอยู่ที่เวียงจันทร์เนาะ ทีแรกคันว่าสิ
มามืออื่น
กลับมื้ออื่นเนาะแต่ว่าตุกว่ากลับมื้อนี้กลับก็กลับเนาะทุกคน ขี่รถมาฮอดครึ่งทางอีกประมาณ30-40 นาทีก็น่าจะเดินทางฮอดนครหลวงแล้ว ตอนนี้ออกมาจากล้องชานขี่รถได้ประมาณชั่วโมงปลาย แล้วเนาะ ตอนนี้เมื่อยแฮง มีผู้โดยสารมานำกันน้อยบ่หลายปานใด เสื้อตุกเปื้อนมาตุก
เพื่อนเลย
เสื้อข้อยก็เปื้อน
นี่นั่นนี่ได้เห็นง่าย
ยังบ่ฮอดเวียงจันทร์แต่ว่าเมื่อยแฮงละ สิมาส่งตุกแล้วเฮาสิแยกกันก่อนเนาะทุกคนมื้อนี้เฮาสิแยกกันตุกก็สิไป เฮือนลุงเฮือนป้าส่วนอูก็สิไปหาพ่อเนาะ
เพื่อนป่า
ตอนนี้แมสก็แดงหมดละ แต่ว่าพ่ออูมันพ่อสิมาฮับเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้อยากกินข้าว เดี๋ยวเมื่อฮอดเวียงไปซอกกินเฝอแซ่บๆก่อน
เนาะ
เออซอกกินเฝอแซ่บๆก่อนอ่ะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่เวียงเนาะไปซอกกินเฝออยู่เวียงเฮามากินข้าวอยู่กินเฝอเนาะทุกคนอยู่เวียงจันทน์เนาะ ฮ่าพ่อจ้อยอยู่ในรถพู้นเนาะส่วนพ่อจ้อยมากินแล้วบ่มาเฮาก็เลยพากันมาสองคนเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งเฝอมาสิแซ่บบ่
กินเฟอว่ะ
กินเฝอถ้วยกลางอีกเด้ มั่มถ้วยกลางไงนะ สมัยเฮียนบ่เคยมากินฮานี้เทื่อใดเคยมาบ่
จุกเคยมา
เออแต่อันนี้บ่เคยมาอันนี้อยู่ใกล้ๆแถวน้องอู้กับตุ๊กเคยเฮียนนะทุกคน
แมน
อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าได้เฝอมาสิงามบ่
ยางขึ้นโค้งนี่กับแมนแล้วล่ะ
เฝอมาแล้วทุกคน เดี๋ยวซีมน้ำซุปก่อน อันนี้เฝอลาว ประมาณนี้ มีแฮงเว้ย อันนี้ก็สิเป็นแจ่วสุกี้อะทุกคนที่กับ เอาสิใส่ ถั่วงอก ใส่ตอนร้อนๆมันยังค่อยสิแบบ ยุบเนาะทุกคน แซ่บเวอร์
อีบอกบ่ลง
ใส่หน่อยนึง กินเฝออันอยู่ลาวต้องปรุงนะทุกคน ใส่พริกเนาะ พริกเจียว ใส่ลงไปโลด แล้วก็ใส่ พริกไทย ตุ๊กกินข้าวปุ้นน้ำแจ่ว
คุณน้ำแจ่วจ้า
กะปิก็สิมีอยู่สองแบบทุกคนที่กับเด้อมีทางกะปิ กะปิเวียดแล้วก็ กะปิลาวเอ้ยกะปิไทย
กะปิไทย
เนี่ยกะปิเวียดตุ๊กลองไข่กะปิเวียดในเบิ่งดู
ปีเวียดมันจะเป็นแบบนี้เนาะ เป็นน้ำ
นี่มันจะเป็นน้ำแบบนี้ส่วนเครื่องปรุงเฝอหรือว่าเครื่องปรุงอันนี้เขาจะใส่ซอสพริกเนาะทุกคน เผ็ดส้มๆหวานๆหน่อยนึงเนาะ ไข่ให้ออกดู เอาน้ำตาลให้แดง เออใส่มะนาว สรุปแล้วปรุงทุกอัน ใส่น้ำตาล น่าแซ่บ เดี๋ยวชิมก่อน ป้าแซ่บแท้แซ่บอ่ะ
เรากดมาละ
นี่ทุกคนเฝอหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเนาะทางประเทศไทยอันนี้เป็นเฝออยู่ลาวทุกคนไอ้อู้เอาถ้วยกลางเนาะทุกคนมันมีไส้น้อยไส้กลางกับไส้ใหญ่เนาะอันนี้ถ้วยหนึ่งจะ25,000 กีบเลย ขี่รถมา กับพริก
แต่แซ่บ
แซ่บแฮง ทุกกินบ้าง
ต้องกินข้าวปุ้นก่อน
ทุกกินข้าวปุ้น ใช่ป่ะ
นี่มันจะมีเครื่องเลย
แม่ม เผ็ด
ต้องแซ่บจัง
กินข้าวก่อนเด้อ กินเฝอแล้วแล้ว พอจ้อยมาครับ ไปส่งน้องตุ๊กอยู่อันเฮือนของป้าเนาะ เส้นนี้เป็นเส้นทางจะไปมหาวิทยาลัยแห่งชาตินะทุกคนคณะนี้ก็เป็นคณะ อันเดสิ่งแวดล้อมเนาะกำลังจะคณะป่าไม้บ่แม่น เส้นนี้ก็เป็นเส้นที่
คณะป้าใหม่อยู่
เป็นคณะป่าไม้เฮ้ยคณะ
คณะป้าใหม่
ป่าไม้เนาะสิ่งแวดล้อมทางพุ่นเนาะ เส้นนี้เป็นเส้นที่อู้กับตุ๊กคุ้นเคยอยู่เพราะตอนเฮียนนี้ มักไปห้องเมจี
ห้องเมจิห้องมีชื่อ
ห้องเมจีห้องมีซื่อเฮ้ยมีซื่อไปทางพุ่น
เนอเนาะ
อันนี้เป็นห้องเมจีอันนี้นะห้องหนึ่งทุกคน ตอนเฮียนนี้มาตลอดเลยมากินข้าวแถวนี้กินข้าวแล้วเราก็ไปเฮียนต่อ นี่ตาลอันนี้ยังมีตาลมีไซ อันนี้ขนาดอยู่ในนครหลวงเลยทุกคนมันก็ยังเป็นประมาณนี้แหละคันถ้ามันอยู่เขตซานเมืองแล้วมันก็คล้ายๆแบบเขตนอกๆนั่นแหละ แถวนี้มันเป็นคณะสิ่ง ป่าไม้แด้มันก็เลยมีต้นไม้หลายเพราะว่าเขาเจ้าใส่ต้นไม้ไว้ทดลองการเรียนการสอนนะ ที่มีหลายต้นเลยมีต้นไม้สักหลายพันไม้มันสิมีนะเขาเจ้าบ่ตัดย้อนว่าเขาเจ้าไว้ทดลองนี่
หลายพันใหม่
โอ้ก็ยังบ่เคยไปเฮือนป้าตุกจักเทื่อเด้
เนาะแต่ว่าเขาจากกันมาบ่เคยไปเนาะ
เออบ่เคยจักเทื่อ
ลองไปเบิ่ง
เออบ่ไปบ่ได้แล้วมื้ออื่นมานำเอา
มืออื่นมานำมาเมื่อ
<laughs> มื้ออื่นสิขี่รถจักรมานำเอา
เออมือแรงลูกแววรถจักรน้ำพอ
เออก็ว่าซั่นแหละ นี่เด้อ นี่ห้องนี่นะตุกเนาะ
แม่นหอมนี่โลหอมนี่เป็นของมิจิ
แมนแต่ว่าเมจิออกแล้วเด้ ย้ายออกจากห้องนั้นละได้ยินข่าวอ่ะ
แม่ไปอยู่ใส่แล้วเดี๋ยวนี้
หน้าท่ม
อาโถมอ้าว
<laughs> ก็บ่ได้ไกลเลย
ก็บ่ได้ไกลจากนี้เลย
เออ
แต่อยู่นี่ก็ดีก่อน
กุหลาบคำโอ้อันนี้เป็นห้านของคนมงไงนี่ เปโดไม่หรอ ภาษามง นี่หลายคนถามหาพ่อจ้อยพ่อจ้อยเมืองหรือยังหรือยังบ่เมืองมาเวียงจันทร์แล้วทุกคน
บ่เกินเบิดเดือนนี้เจอกัน EP 3
<laughs> บ่เกิดเจอเดือนนี้เจอกัน EP 3เพราะว่าพ่อจ้อยมาเฮ็ดเวียกไซนี่เนาะทุกคนมาเฮ็ดเวียกไซนี่ที่พ่อจ้อยลาพักหันแล้วก็หลังจากนั้นก็สิอำลาพาจากแล้วเพราะว่าหมดเวลาแล้วฉันคงต้องไป <laughs> ไปอยู่นำแม่แล้ววันนี้นะเพราะว่าอัน
ไปอยู่ในแม่จัง
อัตหิอัตโนนาโถ
เดินไปบ้านเนี่ยพอ
ไปบ้านเดี๋ยวบอก
ตนเพึงที่ตนของตนต่อไปนี่นะ
เออตนเป็นที่พึ่งของตนแม่น
บ่ไปเป็นลูกน้องไผ ไปเป็นเพึงที่ตนของตนแล้วก็ดำเนินชีวิตคือเป็นลูกน้องเขาแหละ8 โมงเข้าการ12 โมงเลิก2 โมงเข้าการ5 โมงแลงเลิกคือเก่า
วันนี้อันพ่อจ้อยสิออกไปใช้ชีวิตเป็นคนธรรมดาได้แต่ก่อน <laughs> ไปใช้ชีวิตอยู่นำแม่อยู่เฮือนแล้วเนาะเพราะว่า มาเฮ็ดเวียกอยู่เวียงจันทร์ได้7 ปีแล้วเนาะทุกคนเพราะว่าตั้งแต่ตอนอู้เฮียมาเฮียนปีหนึ่งพูนน่ะ
พอไปฮอนยังเลี้ยวขวาเด้อ
แล้วก็เลยแบบว่าอัน ฮอดเวลาแล้วเพราะว่าอ้ายกะออกเฮียนจบมาแต่จีนเฮ็ดเวียกได้2 ปีละอู้กะเฮียนจบแล้วกะก็พอแบบเอาตัวเองรอดได้เลยละส่วนน้องทรายกะ เอายังแบบว่ายังบ่ทันจบแต่ว่ากะหาช่วยๆกันเอาสิหนนะแล้วก็ แม่ก็อยู่ผู้เดียวแด้แล้วอู้ก็มักไปหั่นไปนี่แด้ก็เลยเอาพ่อนี่มาอยู่นำแม่แล้วอู้ยังสิได้ไปหั่นไปนี่สบายนะเว้ารวมๆแล้วอันหาเรื่องอันให้ตัวเองสบาย <laughs> พ่อบ่เคยมาเส้นนี้เพียวพอ
เลี้ยวซ้ายเด้อ
เอามาซอกซื้อดินบ่ได้มาทางพี่หรอ
เลี้ยวซ้ายบ่
เลี้ยวซ้าย บ่ต้องตัวได้ ตุกอยู่เวียงนี่
<laughs> ยังจื้อทางดีอยู่
ไปหมดจื้อหมดบ่มีมองเดือบ่จื้อ
เพราะว่าจื้อหนัดไปส้มเครื่อง
เนาะ การขายเครื่องออนไลน์สมัยเฮียนี่อู้โคตรไทยจื้อดี
ขายเครื่องออนไลน์
จื้ออีกว่ามือเดียวมีตำรวจมือเดียวบ่มีตำรวจ <laughs> คันเป็นมือวันพุธตอนสวยอย่าไปเด็ดขาดอันเส้นดอนแดงอันลัดออกอะนะคะนะ
มีแน่นอนเนาะ กับอันมีอยู่เอียนสายน้ำเงินเท่านั้น
แล้วแม่น เออกับสายน้ำเงินนะสายน้ำเงินแล้วแม่นวันอังคาร วันอังคารตอนประมาณ9 โมง
ลอดอุโมงค์ไปเลยลอดกองอัน
10 โมง มีเลย
โอ้มันบ่อย
ทางรถไฟ
มันบ่อยรถใหญ่กายเลยเนาะ
อันนี้อุโมงค์เอาอีพ่อสิพลาดได้อยู่วันนี้
ได้อยู่ว่าพอ
ได้ อยู่ อันนี้เขาเบอร์รถ10 ล้อพอ
ก็บ่อย10 ล้อ
เอาได้อยู่นี่อันนี้เป็นอุโมงค์อันนั้นอันนี้เป็นนั้นทุกคน
ไต่ท่อ
เป็นลอดเส้นทางรถไฟทุกคนนี่อันนี้เป็นเส้นทางรถไฟ ทุกยังบ่เคยขี่รถอันรถไฟลาวจีนเที่ยวตุ
ย่างยังเคยขี่จะเชื่อ
เอ อเดี๋ยวทอดเงินเลยนะเดี๋ยวอู้พาไปขี่ <laughs> พอจ้อยกับไปจันเดี๋ยวอู้ก็ที่พาไปขี่หมดนะ
จ้า
มาสุดนี้กับน้ำมันรถกับบ่แพงแล้วกับบ่มีเฮือค่ายอีกสิพาตุกไปใส่กับบ่ได้ไปฝนก็ตกอีก
บ่ได้ไป
มายุมายะหลายแนวค่ะ ก็เลยว่า
แพงล่ะแพงบ่มีขายอันนี้
เออแพงแล้วก็บ่มีขายอีกก็เลยมาส่งตุกอยู่เวียงเนาะ
บ่มีขาย คือพูนพอ
ก็ อู้ก็สิอยู่นี่ประมาณ 2-3 มื้อ 4 มื้อพุ่นแหละจะค่อยสิเมื่อเพราะว่าสิไปเวียกับพ่อจ้อยให้มันแล้วเวียก่อนอีกแล้วก็จังสิไปส่งตุกขึ้นรถเมื่อซำเหนืออีกสินะ หลายเวียกอยู่ นี่ออกเขตนอกหน่อยนึงล่ะนี่โอ้เวียงเกี้ยวไก่เตื้อไปนอนตรงเนาะ
แม่นไกลแต่ว่าแค่นี้ก็ยังเป็นอันแค่นั้น บ้านน้องโดมอีกเลย
แม่นบ่
แม่น
เออ
มีแฮงเด้อลูกเด้อ
นี่มาส่งน้องตุกเลยบ๊ายบายฮอดเฮือนเพิ่นละ พ่ออู้กับพ่อสิไปเวียกต่อบัดนี้